ดีด้วยครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับ โอ้โห คอรัสหล่อๆแบบนี้นะครับนะของโจโจ้นะครับเป็นแบรนด์ที่เรียกว่า หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่นะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับราคาหลักร้อยแต่ได้เสียงขนาดนี้โอ้โหถือว่าแจ๋วเลย โอ้โหมี rack กับ decrease ครับปรับได้แบบกว้างๆเลยลองหมุนสุดทุกอัน เลนส์ค่อนข้างกว้างมากๆถือว่าใช้ได้เลยบางตัวนี่คือหมุนสุด <laughs> หมุนสุดๆนี่คือแบบว่ายังเสียงยังไม่ค่อยออกขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ถือว่าโอ้โหถือว่า โอเคอ่ะคุ้มอ่ะราคานี้คือคุ้มเลยอ่ะ นะครับผมอยากจะแนะนำนิดนึงนะสำหรับน้องๆมือใหม่ที่แบบว่าเอ้ยเพิ่งหัดเล่นเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยคุณลองหมุนไปเลยลองดื้อไปเลยครับเนี่ยลองหมุนให้สุดปิดให้สุด แล้วคุณจะเจอเสียงที่คุณชอบนะครับในที่สุดนั่นเองเนี่ย นะคุณลองหมุนมาสมมติหมุนปิดเนี่ย เฮ้ยเสียงนี้ไม่โอเคเลยพอมาอีก คุณจะเจอย่านเสียงความถี่ของมันแล้วก็เอกลักษณ์ของมันในการหมุนของคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปหลายๆตัวหลายๆคลิปเนี่ยคือลองหมุนเลยลองเล่นดูเลย เห็นไหมพอหมุนไปหมุนมาจะเจอเสียงที่เราต้องการที่เราชอบมันจะคลิกตรงนั้นเลย โอ้โหเป็นไงเห็นปะไม่ธรรมดานะครับบอกแล้วนะครับ ใช้งานง่ายเลยกดติดปล่อยดับแค่นั้นเองครับนะเอาไปเสียบพ่วงหรือเอาไปเป็น overdrive ในแผงของคุณได้เลยนะครับอันนี้ก็คือใช้งานปกติเสียบไฟนะครับแล้วก็เสียบสายแจ็คกีตาร์เข้าฝั่งนี้นะครับเข้า in และจาก out นะครับก็ออกไปได้เลยว่าจะพ่วงไป delay แล้ว reverb อะไรต่างๆนี่ก็พ่วงออกไปได้เลยนะครับโอเครีวิวให้ดูกันแบบว่าใช้งานปกติอันนี้เสียง clean ธรรมดา นะครับใส่คอรัสไป ถือว่าคุ้มอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าโคตรคุ้มอ่ะในราคาหลักร้อยตัวนี้แล้วบอกว่า <laughs> คุ้มเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปใครจะซื้อขายกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมนะเพียง1ชุดนี่เลยต้องโปรโมทกันทุกคลิปไม่ได้เลยนะครับนะสายกีตาร์เพียง1ชุดนะครับเบอร์09เพียง175บาทเบอร์10เพียง185บาทคุณก็ได้เข้าคอร์ส set up กีตาร์ฟรีทันทีเลยครับไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าคุณอยากเข้าคอร์สนะครับโอ้โหซื้อกับร้านเราแล้วคุณจะได้เข้าคอร์สการใส่สายเฮ้ยใส่ยังไงวะทำไมไม่เพี้ยน set up ยังไงทำไมไม่เพี้ยนนี่ครับมีที่นี่เลยแล้วร้าน JUMBOH GUITAR FIRE นะครับอ่ะโอเคจัดไปครับผมนะกับการรีวิว คอรัสนะ analog chorus นะของโจโจนะครับโจโยไม่ใช่โจโจโจโยนะอ่านผิดจะขออภัยนะครับแล้วก็โปรโมทนะสายกีตาร์ด้วยเลยกันนะครับอ่ะโอเคจัดไปหวานๆจ้า โอเคครับผม